อร่อยไหม สมอยากไหม
อืมอร่อย
เออ
วันนี้วันนี้อร่อย
ผัดฉ่า อืม ผัดฉ่าปลาบึกเนาะป่ะ
อืม
ปลาบึกนี่มันปลาบึก มันน้ำจืดนี่นะ
น้ำจืด
แล้วก็แกงจืดลูกชิ้น นี่ มี
กินมาชอบ
ลูกชิ้นมะช่อใส่ต้นหอม อยากกินต้องได้กิน <laughs> ตีมาเลย โดยตรงไม่ผิดหวัง ใครตื่นสายคนนั้นก็ไม่ได้กิน เนี่ย <laughs> ใคร
ช่วยไม่ได้
ใครตื่นสาย ใครตื่นสายก็รอข้าวกล่องไป ซื้อข้าวกล่องกลับไป ดูใกล้ๆดิ ปลา
จิตแกสงสัยก็ไม่ค่อยดีอะ ผมได้กุฏิใกล้แปะออกมานั่งขายแล้ว
ออกมาไม่ไหว
อืม
อ้าว อยู่ๆทำไม ควบภาพลงไปล่ะ